ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญ รุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อ่า ขออนุญาตแกะ อ่าทิชชู่ห่อแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสองเหรียญนี้นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งคือ รุ่นไข่ปลานะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหรือเขาเรียกกันว่าล้อแม็กนะครับ นี่นะฮะ เป็นรุ่นหนึ่งนะฮะ ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ อ่า นี่ครับ สภาพผ่านการใช้งานมามั่งนะครับ นี่แต่รับรองแท้แน่นอนครับ เป็นรุ่นหนึ่งครับล้อแม็ก ส่วนนี้ครับเหรียญกนกข้างนะครับ ปีสามสิบห้านะครับ ปีสามสิบห้าครับ รุ่นหนึ่ง นี่จมูก โด่งๆนะครับ นี่ครับ รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ แท้แน่นอนครับ นี่ดูขอบนะครับ ดูขอบ อ่า รุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าล้อแม็กนะครับ ถ้าจำไม่ผิดครับ มันจะสร้างหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญ นี่ล้อแม็กสร้างหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับ ส่วนกระหนกข้างก็สร้างหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับ จะมีไข่ปลานะครับ ไข่ปลาสร้างแค่เพียงห้าร้อยเหรียญครับ นี่นะครับ สภาพเหรียญสึกหน่อยนะฮะ ล้อแม็ก แต่ละกระหนกข้างนะครับ สภาพยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จมูกยังโด่งๆอยู่เลย นี่นะครับ สวยมากเลย สวยมากเลย นี่แท้แน่นอนครับ แท้แน่นอนครับ รับประกัน นี่ครับ อ่า สวยครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับเปิดราคาถูกๆผมมีรายเหรียญครับ กระดกข้างปีสามสิบห้านะครับ ล้อแม็กปีสามสิบห้านะครับ หลวงพ่อพัดบุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ไม่ใช่ไม่นิยมนะครับแต่สร้างน้อยครับ อ่า จะมีคนแค่จำนวนพันกว่าคนนะครับที่ได้ครอบครองณขณะนี้นะครับหรืออาจจะไม่ถึง อ่าเดี๋ยวว่างๆผมเอาไข่ปลามารีวิวมั่งนะครับ อ่าครับ ส่วนตรงนี้นะครับนั่งพานนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะครับแต่มันติดกระเป๋า เลยออก นี่เป็นนั่งพานหลังเรียบนะฮะ แนวสัตตะนะฮะตอกสอ สวยงามครับ ไปเช่าเขามาครับเลยติดกระเป๋ามาฮะ อ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาลุ้นเนื้อกันนะครับ จะทำคลิปลุ้นเนื้อนะครับ